ที่ประชุมคณะกรรมการระดับสูงไทยมาเลเซียครั้งที่ 33 นะคะได้เห็นชอบค่ะความร่วมมือการดูแลความสงบตามแนวชายแดนอย่างยั่งยืนโดยเฉพาะเรื่องของการต่อต้านการก่อการร้ายร่วมกัน พลเอกสมหมายเกาตีระผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานร่วมกับพลเอกตันสรีดาโตสรีดร.ฮาจิซุนกิฟรีมิดบินโมฮัมหมัดซินผู้บัญชาการทหารสูงสุดประเทศมาเลเซียในการประชุมคณะกรรมการระดับสูงไทยมาเลเซียโดยในที่ประชุมได้มีการรับรองเห็นชอบความคืบหน้าในการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยมาเลเซียหรือ GBC เรื่องการแก้ไขปัญหาต่างๆอาทิการลักลอบค้ามนุษย์การค้ายาเสพติดรวมทั้งเห็นชอบที่จะดำเนินการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารตามแนวชายแดนร่วมกัน ทั้งนี้ทั้งสองประเทศยังได้เข้าร่วมโครงการปลูกป่าอาเซียนและประสบความสำเร็จในการเป็นเจ้าภาพฝึกร่วมกันในกิจกรรมต่อต้านการก่อการร้ายเพื่อป้องกันและยุติการก่อความไม่สงบรวมไปถึงการรับรองและเห็นชอบที่จะกระชับและขยายความร่วมมือทวิภาคีด้านความมั่นคงด้านศุลกากรและการบริหารจัดการชายแดนร่วมกันซึ่งจะเป็นการช่วยรักษาความสงบสุขและเสถียรภาพบริเวณชายแดนให้เกิดความยั่งยืนและส่งเสริมพัฒนาเขตเศรษฐกิจชายแดนรวมไปถึงการบริหารจัดการชายแดนร่วมกันสำหรับการประชุมครั้งที่ 34 จะมีขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ 2560 โดยประเทศมาเลเซียจะเป็นเจ้าภาพค่ะ